สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพลินคนชอบปลูกนะคะ วันนี้แม่เพลินจะพาเพื่อนๆมาดูผักที่แม่เพลินเอ่อทำคลิปวันก่อนที่แม่เพลินถ่ายให้เพื่อนๆดูที่ที่ว่าเป็นวิธีเอ่อปลูกผักกาดผักกาดเขียวค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ ที่แม่เพลินหว่านอันนี้เพื่อนๆดูเต็มไปหมดเลยแย่ๆเลย นี่แม่เพลินแยกไปแล้วนะคะแม่เพลินแยกไปใส่ในกระถางเล็กๆอะค่ะ เป็นเหมือนกระถางเอ่อแยกก้าของเขาอะค่ะเนี่ยเดี๋ยวแม่เพลิน เดี๋ยววันหลังแม่เพลินจะพาไปดูตรงที่แม่เพลินแยกเอาไว้นะคะ ค่ะเพื่อนๆ นี่แม่เพลินพาเพื่อนๆมาดูผักกาดเขียวนะคะ เพื่อนๆที่แม่เพลินแยกเอาไว้นะ นี่แม่เพลินแยกเอาไว้ตอนนี้เขาทำท่าจะสูงยงเย่งแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ แล้วก็สารอาหารน่าจะไม่พอเลยนะแม่เพลินต้องเอาไป ไปปลูกลงในถุงดำไซส์เล็กๆก่อนค่ะเพื่อนๆเตรียมเอาไว้ลงปลูกนะ เดี๋ยววันนี้แม่เพลินจะแยกไปจ้ะจะคัดไปต้นเอาต้นที่ว่าใหญ่ๆหน่อยนะคะเพื่อนๆเอ่อเดี๋ยวเราไปปลูกตรงโน้นกันเลยจ้า ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนถุงกันเลยนะคะ เนี่ยวันนี้แม่เพลินลืมว่าแม่เพลินจะมาเปลี่ยนถุงแม่เพลินก็เลยรดน้ำค่ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเวลาเอาออกแม่เพลินว่าดินก็ต้องแฉะแน่ๆเลยนะ เพราะว่าเวลาปกติเวลาเราจะย้ายต้นกล้านะคะเพื่อนๆเราไม่ควรจะรดน้ำนะคะ เนี่ย จะทำให้ดินเขาร่วงค่ะแต่แม่เพลินลืมเมื่อเช้าแม่เพลินรดน้ำที่ชุ่มเชียว เนี่ยเขาอยู่ในนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยกระถางนิดเดียวเนี่ย ต้นก็ก็เลยไม่ไม่ค่อยจะอ้วนนะเดี๋ยวแม่เพลินจะย้ายลงในถุง เนี่ยในในถุงไซส์นี้ค่ะเพื่อนๆเอ่อถุงไซส์นี้เราก็จะย้ายแล้วก็เลี้ยงเขาอีกสัก ระยะหนึ่งค่ะ แล้วเราถึงจะไปลงถุงปลูกเลยนะที่ที่เพื่อนๆจะใช้ใช้ถุงปลูกไซส์ไหนหรือเพื่อนๆอาจจะปลูกในลังโฟมใน เอ่อยกล่องยกอะไรกันเราก็ค่อยย้ายไปค่ะเพื่อนๆแต่ตอนนี้แม่เพลินจะลงในถุงนี้ก่อน เพื่อจะเลี้ยงต้นกล้าเขาให้ให้โตอีกนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราเอาไปลงในในแบบว่ายกล่องยกอะไรนะบางทีเอ่อพวกหนอนพวกแมลงอะไรอะค่ะเพื่อนๆกินเขาซะก่อนจนเขาไม่ทันได้แข็งแรงนะ แม่เพลินจะเลี้ยงเขาอยู่ในถุงดำเนี่ยให้ให้เขาแข็งแรงก่อนเออแม่เพลินใส่ดินแล้วก็เทออกทำไม อ่าเดี๋ยวแม่เพลินจะย้าย เพราะว่าถุงไซส์ขนาดนี้เราเราเลี้ยง เลี้ยงเขาตลอดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆถุงเขาเล็กเกินนะเราแค่ว่าเลี้ยงเขาเป็นระยะแรก จนเราเห็นว่าต้นเขาแข็งแรงแล้วเราก็ค่อยย้ายไปนี่เห็นไหมดินแม่เพลินเปียก เพราะแม่เพลินรดน้ำเมื่อเช้าชุ่มเลย เดี๋ยวแม่เพลินจะเติมดินให้เขา สุดท้ายก็ใช้มือนี่แหละง่าย ช้อนตักแล้วก็ร่วง เราเอามาเอาก็มาเลี้ยงอยู่ในถุงดำไซส์นี้ค่ะเพื่อนๆเลี้ยงให้เขาแข็งแรงให้เขาเอ่อเจริญเติบโตดีก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยย้ายเข้าไปลง ถุงที่เขาไซส์ใหญ่กว่าเดิม อยู่ในนี้เราก็บำรุงรดน้ำใส่ปุ๋ยเขาได้ ไล่ เอ่อพวกหนอนพวกอะไรกับน้ำส้มควันไม้ให้เขาค่ะเพื่อนๆแล้วก็เลี้ยงเขาให้แข็งแรงก่อน โอ้แม่เพลินถมต้นเขาแล้วใส่ดินเพลินไปหน่อย เดี๋ยวเอาใบขึ้นมาก่อน อืม วันนั้นแม่เพลินเพาะพร้อมกันกับเพื่อนๆผักกาด เขียวแล้วก็ ชนิดหนึ่งก็คือกวางกวางตุ้งดอก แล้วแม่เพลินก็ปนกันหมดไม่รู้ไม่รู้ไหนกวางตุ้งดอกไหนผักกาดเขียว เราก็แยกแยกไปก่อนนะบางต้นเขาอาจจะมาหลงมาบ้างนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพอเราโตพอเขาโตขึ้นอีกหน่อยเราจะดูออกกับเพื่อนๆว่าไหน ไหนผักกาดเขียวไหนผักกวางตุ้ง แต่ตอนเล็กๆเนี่ยมองไม่ค่อยออกก่อน เพราะแม่เพลินหว่านเมล็ดมันพร้อมกันวันนั้นคนละกระถางและกระถางก็เหมือนกันอีก ก็ดูกระถางนี้ของแม่เพลินนะว่านี่เพื่อนๆเห็นไหมรากก็ทำท่าจะลอยแล้วเนี่ย นี่ก็ดูแม่เพลินบีบออกมานะว่าเขาจะดินเขาร่วงหลับอีกไหม เราต้องค่อยๆค่ะเพื่อนๆนี่ เพราะว่า ปกติแล้วเวลาเราย้ายต้นกล้าเราไม่ควรรดน้ำ แล้วก็เติมดินให้เขารอบๆ ตอนนี้กวางตุ้งต้นของแม่เพลินก็เริ่มสวยแล้วนะ ต้นเขาเล็กค่ะเพื่อนๆเราต้องค่อยๆ ดินไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพอเวลาแม่เพลินปลูกไปสักระยะหนึ่งใช่ไหม ถ้าเราเห็นว่า เอ่อ โคนเขา โคนเขาโผล่อะค่ะ เพื่อนๆเราก็สามารถเอาดินนะคะมาเติมได้ ยิ่งถ้าเราเติม เติมดินให้โคนเขาเท่าไหร่นะ ต้นกล้าของเราก็จะแข็งแรง นี่แม่เพลินเอามากี่กระถางนี่ประมาณสิบ เดี๋ยวแม่เพลินจะทำเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าต้นกล้าแม่เพลินอ่ะแม่เพลินหว่านไว้เยอะมาก ตอนนั้นแม่เพลินหว่านแม่เพลินว่าแม่เพลินหว่านนิดเดียวนะ แต่พอเขางอกมา ก็ไปไหนไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆแน่น แม่เพลินก็เลยจะพยายามแยกไปเรื่อยๆ แล้วก็เอามาปลูกเรื่อยๆค่ะ เรา เราทำทีเดียวไม่หมดนะ เราต้องทำเรื่อยๆ อืม นะดิน นี่คืออะไรรากเขาใช่ไหมเนี่ย เออ รากเห็นไหม รากเขานั่นแล้วนะ เพราะว่าแม่เพลินย้ายเขาลงกระถางนิดเดียว นี่เราอยู่ในถุงเนี้ย เราอยู่ชั่วคราวค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว พอเขาเริ่มโตเราก็ต้องย้ายอีกถุงหนึ่ง เราไม่ได้อยู่ในนี้ถาวรนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถุงเนี้ยเขาไซส์เล็กอยู่นะ เราแค่เลี้ยง ย้ายแล้วเลี้ยงเขาไว้ในนี้สักระยะหนึ่ง พอต้นแข็งแรงเดี๋ยวแม่เพลินก็จะย้าย เอ่อ ลงถุงอีกไซส์หนึ่งประมาณถุงประมาณไซส์ประมาณ เจ็ดแปดนิ้วได้ค่ะต่อต้นน่ะ เพราะว่าเราปลูกต้นเดียวนะ รอบหลังเวลาแม่เพลินจะปลูกอ่ะแม่เพลินต้องหว่านนิดเดียวจริงๆค่ะ ประมาณสัก แม่เพลินว่านะสัก ยี่สิบสามสิบต้นนี้ก็เยอะแยะแล้วนี่ นี่ของแม่เพลินนี่ แม่เพลินว่าเป็นร้อยมั้ง ไม่รู้จะไปปลูกสวนไหน เวลาหว่านเมล็ดมือหนัก เมล็ดเขานิดเดียวนะเราที่เราหยิบมาหยิบมือนึงเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาเท่าไหร่บางทีหยิบมือนึงอ่ะนี่เพื่อนๆดูเห็นไหมคะมีราก มีรากออกมาทุกต้นเลยเขา เขาเริ่มจะอยู่ในกระถางเล็กเกินไปแล้ว แม่เพลินก็เลย ไม่ได้ย้ายเขาก็เลยเนี่ยเขาก็เลยผอมเหมือนกับว่าสารอาหารก็ไม่ไม่มีแล้วเนาะ อันนี้แม่เพลินจะปลูกสักสิบต้นก่อนแล้ววันหลังแม่เพลินก็จะทยอย ทยอยปลูกเข้าไปเรื่อยๆ แม่เพลินหว่านไว้ทั้งกวางตุ้งดอกกวางตุ้งเขียวเนี่ยต้องทำเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆแต่แม่เพลินไม่ได้ลงเอ่อลงดินไม่ได้แบบว่ายกล่องนะคะเพื่อนๆเพราะว่าบ้านแม่เพลินอ่ะ เอ่อมีทั้งหมาทั้งแมวถ้าถ้าแม่เพลินไปปลูกยกล่องแบบนั้นอ่ะเอ่อ ลูกน้องแม่เพลินอ่ะไปขุดหมด ไม่ได้กินดีก็เลยเนี่ยค่ะต้องหาปลูกตาม ถุงดำตามอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าเราไม่มีที่เนาะ จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเหลืออีกประมาณห้าถุงเดี๋ยวแม่เพลินปลูกให้หมดนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูหลังที่แม่เพลินปลูกเสร็จแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะตอนนี้แม่เพลินแยกเรียบร้อยแล้วนะได้ประมาณสิบกว่าถุงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพลินรดน้ำก่อนนะ รดน้ำแล้วก็ต้อง แม่เพลินก็จะเอาไปไปไว้ที่ ชั้นก่อนค่ะไม่งั้น แม่เพลินกลัวหอยทากหรือกลัวอะไรมากินของแม่เพลินหมดนะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำเข้าไปเรื่อยๆเฮ้ยรดน้ำอ่ะใช่รดน้ำไปก่อนนะ อืมมัน ตอนนี้ดูไม่ค่อยแข็งแรงแต่เดี๋ยวเราเลี้ยงไป สักพักเขาก็แข็งแรงกับเพื่อนๆแม่เพลินย้ายไปเรื่อยแม่เพลินจะย้ายเพิ่มอีกนะ ผักแม่เพลินมีเยอะแยะ ตอนนี้เขาอยู่ในถุงนี้ จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวพอหลังจากนั้นเพื่อนๆก็เอาเขาไปวางไว้ในที่ร่มนะคะแล้วก็อย่าให้เขาโดนแดดนะเพราะช่วงนี้ ต้นไม้เราเพิ่งย้ายใหม่ๆนะคะเราต้องให้เขาแข็งแรงก่อนนะคะหลังจากนั้นเพื่อนๆเอามาวางตรงที่แดดได้แล้วก็เลี้ยงบำรุงเขาไปสักระยะหนึ่งนะคะจนเขาเริ่มจะแข็งแรงเริ่มจะอ้วนขึ้นเพื่อนๆก็อาจจะย้ายลงถุงลงถุงปลูกค่ะลงถุงใหญ่เลยนะครั้งนี้นะเราจะไม่ย้ายอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ้าแล้วก่อนก่อนจะจบคลิปแม่เพลินจะพาเพื่อนๆมาดูแตงกวาของที่แม่เพลินปลูกไว้ค่ะนี่ค่ะอยู่ข้างหลังแม่เพลินเนี่ยจ้ะ นี่ นี่เพื่อนๆดูแม่เพลินปลูกสี่กระถางนะสี่ถุงนะคะ เนี่ย เนี่ยต้นเขาเล็กนะเขาก็เลยมีลูกน้อย แต่เนี่ยต้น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 นี้ก็เพิ่งจะติดลูกนะ นี่ นี่แม่เพลินว่าเก็บได้แล้วนะ เพราะว่า
อ้วนมาก
เออ นี่อ้วน เดี๋ยวแม่เพลินจะเก็บได้แล้วค่ะ เพราะว่าแม่เพลินว่าเขาน่าจะแก่แล้วแหละนี่ แต่ว่าเขายังมีหนามอยู่นะคะเพื่อนๆนี่ก็เรียกว่าหนามในลูกเขานั้นยังไม่หมดนะ เดี๋ยวแม่เพลินจะเก็บเลย แม่เพลินว่าโอ้หนักมากเลยนี่ถ้าถ้าปลูกเยอะๆนะสักเจ็ดแปดลูกนี่น่าจะได้กิโลหนึ่งนะเนี่ย แน่นลูกแน่นมากๆเนี่ยกี่ลูกเล็กๆมีอีกไหมไม่มีแล้วนะมีมีอีกไหมลูกเล็กๆมีฝั่งโน้นเหรอแม่เพลินปลูกไว้สี่ต้นสี่ต้นก็ได้เนี่ย
มีมีฝั่งนู้น
ต้นต้นละลูกนะนี่ต้นลูกหนึ่งต้นนี้ลูกหนึ่งต้นนี้ลูกหนึ่งส่วนต้นที่สี่อ่ะก็ยังเป็นลูกเล็กอยู่ค่ะเพื่อนๆแล้วต้นเขาแบบว่าเหมือนต้นเขาอยู่ในถุงเล็กๆกันนะเขาก็ไม่สามารถที่จะมีลูกเยอะๆให้เราได้เราก็ต้องเอ่อเก็บก่อนเพื่อเขาที่เขาจะได้ออกรุ่นใหม่มาให้เรานะเขาบอกว่าเป็นแตงกวาพันธุ์สยามค่ะเพื่อนๆเนี่ย พันธุ์นี้แม่เพลินก็ไม่เคยปลูกนะ นี่ดูนะสามลูกนี่เอาไปกินกับน้ำพริกได้แล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เป็นแตงกวาปลอดสารของเรานะคะ นี่เห็นไหมนี่ถ้าเราปลูกหลายถุง เราก็จะได้อีกหลายลูกนะแต่นี่เราพอดีเราปลูกน้อยนะเราก็ปลูกแค่นี้ก่อน ต้นที่สี่นี่ก็ยังก็ยังไม่ยังไม่โตเขาก็ยังเล็กอยู่นะคะเพื่อนๆจ้าสำหรับคลิปนี้นะแม่เพลินก็ชวนเพื่อนๆมาปลูกผักกาดเขียวนะคะเพื่อนๆแล้วก็พามาเก็บแตงกวานะเอ่อถ้าเพื่อนๆเอ่อเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่เพลินด้วยนะคะเอ่อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ